อันนี้เป็นเพราะว่าไม่รู้ว่าไม่มีหนุ่มรู้ใจข้างตัวจริงสักทีนะคะนางเอกสาววิวเนี่ยเขาเลยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกันหนุ่มๆอยู่เป็นระลอกค่ะ ทั้งพระเอกรุ่นพี่บี้สุกฤษฎิ์ล่าสุดนะคะก็มีข่าวว่ากุ๊กกิ๊กกับนักร้องสุดฮอตนิชคุณแห่ง 2PM แต่งานนี้เจ้าตัวปฏิเสธค่ะ
นั่นตกใจมากเลยค่ะ คือจริงๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าในทวิตเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าเริ่มมาจากทวิตเตอร์อะไรอย่างนี้ ไม่วิวก็ชอบเหมือนปลื้มดาราเกาหลีแบบแต่อันนี้เป็นคนไทยด้วยไงเราก็รู้สึกว่าสนับสนุนวิวก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปค่ะที่แบบว่าปลื้มกรี๊ดกร๊าดนักร้องวงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีเลยค่ะไม่รู้จักกันส่วนตัวเลยค่ะ อยู่ในมุมของเราวิวก็ไม่ได้กรี๊ดไม่ได้ทวิตไปหาเขาคือถ้าถามว่าได้เจอเขาไหมเนี่ยก็คือเห็นบนเวทีไกลๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บี้ก็สนิทกันเวลาทำงานเฉยๆแล้วก็นอกจากนั้นก็ไม่มีเราก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันใน Exact จริงๆมันเป็นกระแสจากการเล่นละครด้วยกันมาเยอะเพราะฉะนั้นก็ชินแล้วไม่ได้มีอะไรแล้วก็ พี่บี้เองอ่ะเขาก็เหมือนเราก็คุยกันว่ามันเครียดไหมซีเรียสไหมกับเรื่องเนี้ยก็เพราะมันไม่มีอะไร
ส่วนเรื่องของเพื่อนชายคนสนิทไมค์พิรัชต์นะครับเจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้ตัดขาดกันไปเลย แต่ก็ยังมีคุยกันอยู่บ้างและถึงแม้ว่าเธอจะมีข่าวกับหนุ่มๆเยอะขนาดนี้เนี่ยเธอเองก็ไม่ได้รู้สึกซีเรียสอะไรนะครับไงก็ขอโฟกัสกับงานแล้วก็การเรียนก่อนครับ
โทษค่ะพี่